สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็จะสังเกตว่าเราปล่อยน้องหมาในบ้าน ซึ่งเป็นน้องหมาตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ขอย้ำเลยว่าเป็นน้องหมาตัวผู้นะครับ แล้วไม่กังวลหรือว่าหนักใจหรอว่าเขาจะฉี่ในบ้านหรือว่าอะไรหรือเปล่า วันนี้เราจะมาตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ให้ฟังนะครับผมคือ น้องหมาที่เป็น ตัวผู้เนี่ยแน่นอนเขาจะต้องยกขาฉี่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลี้ยงในบ้านได้โดยที่หนึ่งแทนอย่างนี้เลย ง่ายนิดเดียวนะครับผมง่ายมากๆคือการใส่โอบิให้น้องนั่นเอง หลายคนไม่ทราบนะครับว่าโอบิคืออะไรนะครับผม โอบิคือนี่เลยเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเป็นผ้าคาดเอวทั่วไป แล้วก็มีตีนตุ๊กแกเป็นตัวรัดไว้นะครับ ไซส์เนี่ยก็จะมีหลายไซส์อยู่ที่จะบอกว่าไงอ่ะอยู่ที่เราเลือกให้มันตรงกับไซส์จะเป็นหมาเด็กหมาโตนะครับ แล้วข้างในเนี่ย เราจะใส่เป็นแผ่นแพมเพิร์สแบบนี้นะครับแพมเพิร์สก็คือกางเกงเด็กนั่นเองที่ไว้ซับ เป็นอะไรนะกางเกงเด็กที่ไว้แบบให้ฉี่อะไรอย่างเงี้ยของเด็กเท่านั้นเหมือนเด็กทั่วไปครับเราก็ตัดมาให้ไซส์พอเหมาะ แล้วก็บางยี่ห้อก็จะเป็นสอดเข้าแบบนี้ บางยี่ห้อก็จะรัดมาแบบนี้นะครับผมแล้วแต่นะครับก็จะมีที่ยึดตรงนี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่แบบนี้เลย ฟึบเข้าไปรัดไว้ที่ ไหนใส่แล้วสบายไหมลูก ใส่แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกตินะครับผม พี่ฟินมานี่มาพี่ฟิน มานี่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 ตรงนี้เลย เนี่ยครับก็ใส่แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่อะไรนะไม่ได้แบบว่าต้องอะไร หมายถึงว่าเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับใส่แล้วเขาก็เดินได้ปกติเลือกไซส์ให้มันพอดีกับตัวเขาแค่นั้นเอง ทุกตัวในนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นั่งกันสบายฉ่ำ ไม่วุ่นวายนะ นี่ ก็อยู่กันอย่างนี้อ่ะนอนเบาะตัวไหนจะอยู่เบาะก็อยู่ไป ตัวไหนจะเล่นในบ้านก็อยู่ไปไม่มีกลิ่นส่วนการเอือเขาไม่ได้อืดตลอดเวลาอยู่แล้วนึกออกไหมครับมันไม่เลอะเทอะบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มความเท่เข้าไปก็ใส่เป็นผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ย อันนี้สิ ตามใส่ผ้าพันคอหน่อยสิลูก นี่เท่ๆลายทหาร นี่ก็จะเพิ่มความเท่คาบินเป็นไรลูกหนูใส่แล้วนี่ไงครับเป็นรูปธงชาติสหรัฐนี่ไง หนูใส่แล้วเนี่ยนี่ไง พี่ปาล์มใส่ก็น่ารักเห็นไหมเนี่ยครับก็สามารถใส่ให้เฮ้ยตัวผู้ด้วยกัน ก็สามารถใส่อย่างเงี้ยก็ดูน่ารักเห็นไหมครับยกขาฉี่ก็ยกไปคุณใช้ชีวิตได้ปกติเราไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น แล้วไม่มีกลิ่นด้วยเพราะเราป้องกันฉี่อย่างนี้แล้วไม่มีทางเลอะแน่นอน คนนี้คนเก่ง ไมเมนไมเมน ไมเมน เดนโก้เดนโก้มาใส่นี่เราบอกมา ไหนครับเดนโก้มาใส่นี่ มาใส่คอ มาใส่คอก่อนมาใส่คอก่อน อะไรไหนลายทหารเหมือนกันไหม มีลายธงชาติก็ได้ใส่ฝั่งนี้ได้สองฝั่งลูก เนี่ยครับเราก็อยู่อย่างนี้สบายๆง่ายๆฉ่ำๆอุ้ยใจเย็นใจเย็น ก็ใส่นิดนึงนิดนึงจะได้หล่อๆไงลูกเขาใส่กันหมดเลยผ้าพันคอเนี่ย เราจะได้หล่อๆนี่ไงนี่ไง หล่อๆนี่ไงนี่ไงหล่อไหมโอ้โหเท่ระเบิดเลย พี่ปาล์มพี่ปาล์มหนูมานั่งตรงนี้ครับ นั่งหล่อๆนะลูกไม่ต้องยุ่งกับใครลูกเราไม่ยุ่งกับใครเราเป็นคนหล่อนะ คนหล่อเขาจะต้องนั่งอย่างนี้พี่ฟินไปไหนเนี่ยพี่ฟินฟิน ฟินครับฟินฟิน ฟินมาฟินมานี่ลูก พี่ฟินมานั่งลูกโอ้ยคนเก่งพี่ฟินใส่ผ้าพันคอยังใส่แล้ว ไหนใครยังไม่ใส่ผ้าพันคออันนี้ ทาซิโร่ อันนี้ล่ะ เฮ้ย แล้วก็ มานี่ จอยเกินไปแล้วนะครับ อยู่ต้องมาใส่ตรงนี้ก่อนนะผ้าพันคอพี่ฟินเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวใส่ผ้าพันคอให้น้องก่อนลูกไม่ต้องมีฉา เนี่ยเขาก็สามารถอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันได้สบายๆสนุกสนานครื้นเครงโอ้ยขนเยอะจังเลย ก็อย่างครับเป็นชีวิตที่ไม่ได้วุ่นวายทำไมต้องมา present เรื่องตัวผู้หลายคนกังวลว่า น้องตัวผู้แล้วจะแบบ ฉี่เลอะเทอะบ้างจริงไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรามีวิธีการไงเราก็ใส่อ๋อมานี่ลูก พี่ฟินนั่งนี่พี่ปาล์มนั่งนี่คนละฝั่งนะเราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเล่นไปลูก เล่นเลยตามสบาย มานี่เร็วคาบินคาบิน คาบินครับ คาบินได้ยินไหมเนี่ย อาจารย์ มาแล้วคาบิน มาคาบินมา คาบินมา come on come on girl come on girl เนี่ยครับก็มีเบาะมีอะไรให้เขาเด็กๆเขาก็จะ happy มีความสุขวิ่งในบ้านแล้วก็จริงๆการปล่อยวิ่งในบ้านอย่างเงี้ยควรจะมีผ้าหรือพรมแบบนี้ให้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรขาเขาจะได้ไม่เสียไม่มีปัญหาเรื่องสะบ้าเคลื่อนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปูพรมแบบนี้นอนเล่นกับหมาอยู่บ้านก็ได้สบายพี่ปาล์ม อ๋อพี่ปาล์มนั่งตรงนั้นเหรอ นั่งตรงนั้นนะลูกพี่ปิงก็อยู่อย่างนี้นะลูกอ๋อมามามา ครับรู้แล้ว คาบินมาเล่นนี่ไหมคาบิน คาบินครับมา คาบินมา เอาถ้วยออกคาบินมานี่ พี่ฟินครับ มาเร็วมาเร็วพี่ฟินพี่ฟินเอาเบาะนี้ไหมลูก มีเบาะนี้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 ของหนู จึ้ง นั่นไงนั่นยังไงหล่อหล่อเลยหล่อเลยครับดูแลดูแลดูแลโอ้โห happy happy มีความสุข happy มีความสุข happy มีความสุขไหม happy มากเลย พี่ฟินก็ happy มากเลยเนี่ย ฟินสมชื่อเลย happy ไหม happy ไหม พี่ปาล์มครับมาแล้วลูกมา มานี่หาป๊าป๊าชิเนาะ ป๊าป๊า พี่ปาล์มนั่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่ปาล์มไม่เอาลูกให้คนอื่นอยู่ด้วยสิครับหนูจะมางอแงคนเดียวไม่ได้นะลูกนะเนี่ยเขาก็ง่ายๆใส่ผ้าพันคอใส่แพมเพิร์สให้ ก็เด็กๆก็มีความสุข happy กันนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่า เลี้ยงตัวผู้แล้วต้องมาบอกว่าโอ๊ยปวดหัวไม่ชอบมายกขาฉี่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่มีปัญหานะครับก็อยู่อย่างเงี้ยสบายใช่ไหมมามินก็สบายทุกคนก็อยู่กันได้นะลูกนะจะมีตัวผู้เป็น10ตัวในบ้านก็ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วการใส่โอบีแบบนี้คือดีที่สุดแล้วก็ คือมันจบทุกปัญหาเราใส่แค่วันละครั้งเองไม่เยอะ มันก็ ผ้ายืดแล้วลูก ดีจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย มาด้า มาด้าไปไหนอ่ะ มาด้าไปไหนลูกมาด้าไปไหนมาด้าไปไหน ส่วนน้องตัวเมียนะครับจริงๆเขา ก็นั่งฉี่อยู่แล้วอ่ะเราไม่ใส่ก็ได้ครับสามารถแบบ จะบอกว่าไงอ่ะก็ ให้ฉี่บนฝึกฉี่ตั้งแต่เด็กอ่ะก็จะดีที่สุดสำหรับน้องตัวเมียแต่ตัวผู้อ่ะบางทีมันเยอะถ้าสมมติว่าบางคนอยากเลี้ยงตัวผู้เยอะเพราะว่าตัวผู้โตมาแล้วเขาสวยสวยกว่าตัวเมียหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบแบบขนบึ้มๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเลี้ยงตัวผู้เยอะได้ในบ้านโดยที่ ไม่ต้องมาเครียดเรื่องฉี่ไม่มีกลิ่นเลอะเทอะบ้านเปื้อนบ้านอะไรเงี้ยก็สบายๆครับหรือว่าจะเลี้ยงตัวเดียวก็ไม่มีปัญหานะมันก็อยู่กันได้นะครับแต่เลี้ยงเยอะแล้วก็เนี่ย happy มีความสุขกับเขา ใช่ไหมครับ